สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันครับวันนี้ป๊อกก็มากับคอมตู้ปลาแต่งเต็มนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอมตู้ปลาที่ใช้ชุดน้ำรุ่นใหม่เลยนะครับเป็นชุดน้ำมีหน้าจอแล้วก็งบเนี่ยน่ารักมากนะครับผมกับชุดน้ำมีหน้าจอเนาะเพราะปกติชุดน้ำมีหน้าจอเนี่ยราคา ยังต่ำคือ 5,000 นะครับผมแต่เนี่ยคือไม่ถึง 5,000 นะครับได้ชุดน้ำมีหน้าจอแล้วบอกเลยว่าตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวป๊อกจะมาทำรีวิวแยกกันให้ดูอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้จะพามาป้ายยาคอมตู้ปลาเครื่องนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรแตกต่างกัน จากคอมตู้ปลาปกติกันบ้างนะครับหลักๆจริงๆก็เป็นตัวชุดน้ำมาแหละนะครับบอกเลยว่าเข้ากันมากๆในส่วนของเคสนะครับก็จะเป็นเคสของทางซึนามินะครับด้านหน้าจะเป็นกระจกแนวพาโนรามานะครับทำให้เรามองเห็นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างโดยที่ไม่มีเสามาคั่นกลางนะครับทำให้เราโชว์ภายในได้อย่างสวยงามเต็มที่เลยครับในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็จะมี USB 2 ช่องครับผม 3.0 กับ 2.0 ครับที่เสียบหูฟัง combo audio jack ปุ่มปรับไฟปุ่มรีเซ็ตไฟบอกสถานะเครื่องมีหมดเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยนะครับช่อง USB 2.0 เนี่ย adpok ถอดออกไปนะครับเพราะว่าเสียสละให้ USB ชุดน้ำนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดงบนะครับก็เสียสละพอร์ตนี้ไปผมใช้ไม่ได้หรือว่าถ้าใครอยากได้พอร์ตด้านหน้าครบๆเนี่ยก็ซื้อเป็นพวก USB Hub ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น USB Hub ที่เอาไว้เป็นสายแต่งคอมก็จะเพิ่มอยู่ประมาณ890 บาทอันนี้มองว่ามันงบอาจจะสูงไปหน่อยจริงๆเราไปเสียบด้านหลังก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยก็เลือกเป็น USB Hub ก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของพัดลมนะครับก็เป็นพัดลมที่มากับตัวเคสซึนามิเลยนะครับ แต่จะมาไม่ครบนะไอ้2ตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับก็จะดูสวยงามแต่งเต็มแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการระบายความร้อนอีกด้วยนะครับพัดลมก็จะเป็นแบบออกแนว3มิติแบบนี้นะครับเห็นไหม ดูสวยงามนะครับก็มีไฟขอบๆต่อมาครับผมก็สายไฟวิ่ง RGB ตามสไตล์ adpok นะครับบอกเลยว่าพอใส่แล้วปุ๊บบอกเลยว่าเครื่องโคตรสวยโคตรดูล้ำมากๆเลยนะครับทั้งสายไฟเลี้ยงตัวเมนบอร์ดแล้วก็สายไฟเลี้ยงตัวการ์ดจอนะครับโหมดไฟนี้เป็นโหมดที่ adpok ชอบมากนะครับผมมันทำให้แบบ ดูมีชีวิตชีวานะครับผมเหมือนแบบกระแสไฟกำลังวิ่งเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับบอกเลยว่าอย่างสวยเลยแหละในส่วนการ์ดจอผมก็เป็น 4060 Ti นะครับเป็นการ์ดจอ 4060 ยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้เล่นเกมปรับสุดได้แทบทุกเกมลื่นๆนะครับเล่นเกม 2K บางเกมได้อีกด้วยนะครับในส่วนของ พัดลมการ์ดจอนะครับก็เป็นพัดลมการ์ดจอสีใสนะครับจะมีไฟด้วยนะเป็นไฟ RGB มี backplate เสริมความแข็งแรงป้องกันฝุ่นต่างๆนะครับแล้วก็จะเจาะร่องตัวนี้ทำให้ Airflow ของตัวการระบายความร้อนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นเครื่องนี้ adpok ก็ sync ไฟทั้งหมดเป็นสีขาวนะครับ ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์ผมจะเป็นแรม DDR5 นะครับ32 กิกก็ เพียงพอต่อการใช้งานนะผมบอกเลยว่าเล่นเกมเนี่ยได้อย่างลื่นๆเลยนะครับสามารถ เปิดเกมไปด้วยเปิดอย่างอื่นไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นกันนะครับในส่วนของเมนบอร์ดครับผมก็จะเป็น B70M Pro RS DDR5 นะครับรองรับการอัปเกรดในอนาคตใส่ M.2 ได้ 2 ตัว ในส่วนการเก็บข้อมูลนะครับ M.2 เครื่องนี้เราใช้เป็น 512 กิกนะครับก็เพียงพอต่อการเอาไปใช้งาน ในส่วนของ CPU นะครับก็เลือกเป็นรุ่นใหม่เลยครับ i5-14500 นะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมตัดต่อ stream ได้หมดเลยครับใช้ในอนาคตอีกยาวๆแล้วก็จุดสังเกตนะครับก็คือตัวชุดน้ำตัวนี้นะครับเห็นไหมก็จะเล่นลวดลายนะครับสีขาวตัดเทานะครับดูสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆนะครับเอ้ยสามเหลี่ยมสิเห็นไหมเป็นช่องสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับดูสวยงามมากๆเลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ ฟีเจอร์คร่าวๆของตัวชุดน้ำตัวนี้ดีกว่าอันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรม ปรับไฟที่ adpok ลงให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็เห็นไหมวิ่งๆตัวนี้ก็เป็นตัวคุมไฟที่วิ่งแบบนี้ ในส่วนของตัว โปรแกรมนี้ก็จะเป็นการคุมในส่วนของตัวหน้าจอนะครับแล้วก็ต่อมาโปรแกรมนี้ก็เป็นในส่วนของการคุมไฟเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้ดูนะครับปุ๊บนี่น้ำเงินก็น้ำเงินทั้งหมดนะครับรวมไปถึงตัวการ์ดจอด้วยเห็นปะ ข้างบนก็เป็น น้ำเงินทั้งหมดนะครับอันนี้ป๊อกปรับให้เป็นสีขาวนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวโปรแกรม ชุดน้ำนะครับบอกเลยว่ามีลูกเล่นให้ปรับเยอะเลยนะครับนี้ก็จะสามารถโชว์เวลาโชว์วันที่โชว์ความแรง CPU ได้หมดเลยแล้วก็จะมี template มาให้ โคตรเยอะนะครับบอกเลยดูดิเนี่ยจะให้โชว์อุณหภูมิการ์ดจออุณหภูมิ CPU ได้หมดเลยหรือว่าจะ ปรับ ให้เห็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะเห็นอุณหภูมิ CPU อุณหภูมิการ์ดจอนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอแบบนี้ก็มีนะครับปึ๊บคลิกไปหนึ่งที ดูนะนี่ เป็นไง บอกเลยว่าอย่างสวย แล้วโปรแกรมเขาใช้ง่ายนะใช้ง่ายทำความเข้าใจนิดหน่อย ครับ ไอ้ป๊อกชอบอันเนี้ยฟันเฟืองมันดูเข้ากันกับสีบล็อกน้ำดี ครับ เห็นไหมมันหมุนอยู่นะมันหมุนอยู่ แบบนี้ ครับโอเคสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งประกอบคอมตู้ปลานะครับรวมไปถึงคอมธรรมดาคอมที่เน้นสเปคหรือว่าอยากได้ใช้งานแบบไหนก็ทักบอก adpok ได้เลยนะครับจัดให้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเล่นเกม คอมตู้ปลาคอมเทรดหุ้นคอมทำงานออกแบบ หรือว่ารวมไปถึงโน้ตบุ๊กนะครับ adpok ก็มีจำหน่ายนะครับอยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดเลยเนาะตอนนี้รีบหน่อยนะครับเพราะว่าชุดน้ำตัวนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะครับถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับจะขยับไปเล่นรุ่นที่ อัพราคาขึ้นไปอีกนะครับถ้าใครอยาก save งบและอยากได้ความคุ้มค่าแบบนี้นะครับก็ต้องรีบตัดสินใจกันแล้วนะครับถ้าสนใจสั่งคอมก็ดูรายละเอียดที่หน้าช่องได้เลยนะครับลงวิดีโอลงเกมพร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางรับบัตรเครดิตสินค้ามีปัญหาภายใน14วัน adpok เปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็มีของใช้งานระหว่างรอเคลมด้วยครับถ้าสนใจก็รีบทักมาได้เลยนะครับ